ทำไมจึงไม่ควรซื้อชุดตรวจ Rapid Test มาตรวจ COVID -19 ด้วยตัวเอง การระบาดของ COVID -19 ระลอกใหม่สร้างความกังวลใจให้กับหลายคน จนถึงขั้นไปหาซื้อชุดตรวจ Rapid Test ที่ขายออนไลน์มาตรวจด้วยตัวเอง แต่ทำไมสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรืออย.ถึงไม่แนะนำ ชุดตรวจภูมิคุ้มกันแบบรวดเร็วหรือ Rapid Test ที่ขายอยู่ทางออนไลน์นั้น เป็นการตรวจหาภูมิคุ้มกันหรือแอนติบอดีต่อโรคโควิดครับ ใช้เลือดเพียง 2-3 หยด ทราบผลภายใน 15 นาที หาซื้อง่าย ราคาไม่เกิน 500 บาท แต่ไม่แนะนำเพราะ 1. เป็นการตรวจหาระดับภูมิคุ้มกันหลังจากที่ร่างกายได้รับเชื้อแล้วเท่านั้น ไม่ใช่วิธีมาตรฐานในการยืนยันเชื้อโควิดครับ 2. ต้องใช้ตรวจภายหลังมีอาการมาแล้ว 5-7 วัน หรือหลังจากการได้รับเชื้อ 10-14 วัน ถ้าใช้นอกเหนือจากเวลาดังกล่าวนั้น อาจจะตรวจไม่พบครับ เพราะร่างกายยังไม่ได้สร้างแอนติบอดีขึ้นมา 3 ครับ ชุดตรวจที่ไม่ได้มาตรฐาน อาจจะได้ผลตรวจที่ไม่แม่นยำ 100% อาจจะมีผลบวกปลอม ผลลบปลอม อาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิด คิดว่าตัวเองไม่เป็นโรคและนำเชื้อไปแพร่ต่อคนอื่นได้ครับ 4 ครับ การเจาะเลือดที่บ้านด้วยตัวเอง ถ้าทำไม่ดีอาจมีการติดเชื้อได้ครับ จะเห็นได้ว่าชุดตรวจ Rapid Test ไม่ควรซื้อมาใช้เองที่บ้านนะครับ เพราะมีความยุ่งยากในการแปลผลและการสรุปผลครับ ควรจะทำโดยบุคลากรทางการแพทย์ และใช้ในโรงพยาบาลหรือคลินิกเท่านั้นครับ